ซึ่งไอตื่นเต้นมากแล้วเราจะทำเป็นทรงไหนกันดีเหรอคะพี่เต้
อ่า
เราแก้แล้วมันทำไงอะคะเราลบได้ด้วยเหรอคะเราโทนสีเหรอคะพี่เต้
จะไป มันจะออกมาเป็นยังไง
ก็อยากรู้
คนนี้คืออะไรอะชะโงกชะเง้อชะเงิกชะงัก
มาเช็คคิวว่าแบบ โหงวเฮ้งดีหรือเปล่า
Hello สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไซพาดี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่ไอตื่นเต้นมาก
เพราะว่าจะมาทำกิจกรรมที่แบบนานๆทำที แล้วก็เป็นจุดที่ทำให้ชีวิตเราอะจะเป็นตายร้ายดียังไงก็ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งนี้นั่นก็คือ
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากคือไออะเคยสักคิ้วมาแล้ว1ครั้งถ้วนเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วและนี่คือสิ่งที่เหลืออยู่นะคะก็จะเห็นได้ว่าคิ้วยังดูเป็นคิ้วอยู่นั่นแหละแต่ก็แบบไม่ค่อยมีทรวดทรงแล้วก็คิดว่าความสะดวกในการใช้ชีวิตของไออะเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะทุกวันนี้เนี่ย
1วันอะเหมือนต้องมีประมาณ72ชั่วโมงก็ทำอะไรหลายอย่างมากจังหวะที่ต้องมาตั้งใจเขียนคิ้วก็คือเป็นอะไรที่มีเวลาน้อยเพราะฉะนั้นเราเลยจะแก้ปัญหาโดยการสักคิ้วไปเลย
สักคิ้วให้มันแบบอู้ให้มันมีเรื่องมีราวแล้วก็แบบแค่ปัดมาสคาร่าคิ้วฟุบๆแค่นี้จบประเด็นก็คือทำที่ไหนดีนี่สิคือไอ้เป็นคนที่กลัวการเปลี่ยนแปลงมากผมมันยังไม่ค่อยกล้าตัดเลยจะตัดผมมานี่คือต้องแบบว่าได้รับการ approve จากคุณสวีทก่อนต้องแบบให้ถามทุกคนในโลกนี้ถามพี่โต้ถามสวีทถามพี่ถามน้องถามทุกคนว่าจะตัดผมโอเคไหมซึ่งอันเนี้ยมันยิ่งกว่าผมอีกเว้ยคือคิ้วว่ามันแบบมันแตะที่หน้าซึ่งไอ้ก็คือเครียดมากแล้วก็เลยแบบว่าเหมือนแบบหาหลายร้านมากจนร้านเนี้ยเป็นร้านที่คุณสวีทตัดสินใจนี่คือร้านไหนคะเล่าค่ะเล่าค่ะเล่าค่ะ
ซึ่งก็คือร้านพี่เต้เต้ค่ะคือเขาเป็นร้านอยู่ที่แบบแถวห้วยขวางอะไรอย่างนี้
ซึ่งก็คือร้านนี้เนี่ยคุณสวิหามาแล้วไอก็เข้าไปดูแลแล้วลายเส้นของคิ้วว่ามันจะไม่แบบว่าไม่ได้เวอร์วังอลังการมันจะมีความเป็นแบบฟุ้งฟุ้งฟูฟูดูแบบดุ้งเล็กๆแต่ก็คือยังมีความเป็นธรรมชาติอยู่
เวลาไปแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าต่างๆที่ไม่ใช่แต่งอะช่างก็จะชอบบอกว่าคิ้วไอ้เขียนยากมาตลอดเลยซึ่งอันเนี้ยก็คือแบบเป็นปัญหาชีวิตนะคะแต่ว่าคือก่อนอันเนี้ยเราอะไปสักคิ้วมาเราสองคนไปสักที่เดียวกันมาคือไอทำอะไรก็สวีก็ทำตามคือเขาเนี่ยถ้าเกิดไอทำดีเดี๋ยวนางก็มาย้ำตามก็คือแต่ว่าเราอะเป็นพวกแบบว่าทำอะไรตามๆกัน
ไม่คือฉันให้ยูร้องก่อนยูไม่รู้ตัวใช่ปะ
คือครั้งที่แล้วที่สักมาก็คือให้ไอลองก่อนพอแบบโอเคไอโอเคปุ๊บไปสักตามก็เลยมาที่นี่
เต้นสกอร์เต้นสกอร์ makeup เข้าไปดูผลงานที่นี่ได้แต่ว่าเนี่ยเราก็ต้องมาลองปรึกษาว่าแบบคุณพี่เต้เต้อะจะทำอะไรกับคิ้วของเราจะมารีวิวจังๆปังๆไปเลยแต่ว่าตอนเนี้ยก็ต้องลองขึ้นไปสักก่อนแล้วล่ะเนาะเนี่ยพูดมาตั้งนานยังไม่ได้ลองเลยเดี๋ยวเราไปลองกันดูค่ะ ขึ้นเขียงแล้วค่ะสวัสดีค่ะพี่เต้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เต้นะคะที่จะเป็นคนรังสรรค์คิวให้เราซึ่งไอตื่นเต้นมากแล้วเราจะทำเป็นทรงไหนกันดีเหรอคะพี่เต้
ของน้องไอนะคะเดี๋ยวพี่เต้บอกก่อนว่าของไอมีรอยเดิมมาอยู่แล้วเนาะนิดนึง
ใช่ใช่
พี่เต้ก็จะปรับรอยเดิมให้ดูสวยขึ้นแล้วก็อาจจะปรับให้ดูหวานขึ้นเนาะใช่แล้วก็
หวานขึ้น
signature ของพี่เต้เข้าไปก็คือลายเส้นนั่นเองนะคะเพิ่มทำให้คิ้วมันดูเป็นเส้นๆขึ้นมานะคะแล้วก็ดูเป็นทรงปรับจากอันเดิมหน่อยหนึ่งเนาะแล้วก็แก้สีให้
แล้วหนูจะดูเกาหลีไหมคะ
เกาหลีแน่นอน
ไม่ดูแก่ใช่ไหมคะ
ไม่แก่แน่นอน
แล้วก็คือทุกคนจะไม่ว่าหนูเรื่องการเขียนคิ้วใช่ไหม
ไม่ว่าแน่นอนค่ะคิ้วเดิมของไอซ์มาเนี่ยมันมีความยาวที่ค่อนข้างพอดีอยู่แล้วตอนที่พี่เต้ดูจากก่อนที่จะลงยาชาเนาะพอผู้ช่วยลงยาชามาได้เวลาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวขั้นตอนพี่เต้จะวาดให้ดูเดี๋ยวตรงท้องคิ้วพี่เต้จะปรับให้ไอซ์นิดนึง
อ๋อ เดี๋ยวเราจะมีการซ้อมกันก่อน
ใช่เราซ้อมให้ดูก่อนว่าทำออกมาเราจะออกมาประมาณไหน
อ๋อ
นะคะ
โอเคแต่หนูว่ามีปัญหาการเขียนคิ้วมาตลอดชีวิตเลยค่ะ มันโค้งมาก
เอาจริงๆนะโดยปกติอะ
เราจะเข้าใจว่าการทำคิ้วตรงแบบตรงมากๆเลยมันจะทำให้ดูเป็นแบบคิ้วเกาหลีแล้วก็ทำให้ดูแบบว่าเด็กลงถามว่ามันใช่ไหมมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันจะมีจุดจุดหนึ่งที่คิ้วตรงมากๆค่ะมันจะทำให้หน้าแข็ง
หน้าเด็ก
แทนที่เราจะแบบหน้าหวานดูเกาหลีแบบดูหวานๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
มันกลายเป็นว่าหน้าเรามันดูแข็งทื่อไปเลยเพราะว่าหน้าคนเรามันมีเชฟมีส่วนเว้าส่วนโค้งถูกไหมคะแต่ว่าพอเราไปเขียนคิ้วตรงแบบปึ๊ดมาเลยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเอาอะไรมาแปะอยู่ที่คิ้วอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ทำอะค่ะพี่เต้จะทำให้มันตรงแต่มีความโค้งนิดๆตามรูปกระดูกคิ้วตรงช่วงเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
อืม อ่า อ่าก็ต้องอิงกับเบ้าที่เรามีนิดนึง
ถูกต้องเพราะฉะนั้นเวลาที่ทำออกมาแล้วคิ้วมันออกทรงตรงแต่มันก็จะยังให้ความรู้สึกว่ามันไปกับหน้าเราด้วยมันไม่มีอะไรแบบมาพาดแบบพาดหน้าผากเราไปเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าค่ะ โอเค
ขั้นตอนก็คือที่ได้จะคลีนผิวทำความสะอาดผิวฆ่าเชื้อนะคะแล้วก็เช็ดด้วยแอลกอฮอล์เนาะแอลกอฮอล์ก็จะมีคุณสมบัติทำให้ผิวแห้ง
อ๋อ
ลูกค้าบางคนที่หน้ามันมาอย่างเงี้ยอย่างของไอแอบผิวมันเล็กๆนะคะตรงเนี้ยเวลาที่ระหว่างทำเนี่ยความมันมีผลต่อการสักคิ้วเพราะฉะนั้นพี่เต้ก็ต้องใช้แอลกอฮอล์ตัวเนี้ยเป็นตัวที่ทำให้ผิวเนี่ยแห้ง
คุณสมบัติหลักเขาคือการฆ่าเชื้อ
อ๋อ
แน่นอนความสะอาดสำคัญมากการสักคิ้วสักคิ้วสักตาสักปากสักอะไรก็ตามนะฮะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความสะอาดมาก่อนผลงานต้องบอกแบบนี้
อ๋อ
สักเสร็จติดเชื้อไม่ได้สวยก็จริงแต่ติดเชื้อไม่โอเคเพราะฉะนั้นความสะอาดมาก่อนเนาะ
ขั้นตอนที่2คือพี่เต้จะวาดให้ดูว่า
อืม
ทรงคิ้วที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงพี่เต้จะวาดให้ลูกค้าดูก่อนลูกค้าชอบไม่ชอบยังไงบอกได้เลยแต่ในบางคนแบบแบงค์มาเลยไม่มีไอเดียมาว่าคิ้วทรงไหนดีที่สุดอะไรเงี้ยพี่เต้ก็จะออกแบบให้ดีไซน์ให้เนาะใช่อย่างของไอซ์จะถือว่าเป็นงานแก้
อ่าโอเค เราแก้แล้วมันทำไงอะคะเราไม่ลบ
เราไม่ลบคือถามว่าในเคสของไอซ์ไม่จำเป็นต้องลบค่ะเพราะว่าสีบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะคะสีจางแล้วถ้าตรงเนี้ยเข้มพี่เต้จะให้ลบทันที
ค่ะ ค่ะ อ๋อมันลบได้ด้วยเหรอคะ
ใช่จะไป ลบได้ค่ะเราจะไปลบที่ให้ไปลบที่คลินิกต่างๆก็คือ
อ๋อให้ไปลบที่อื่น
ลบที่เลเซอร์
แต่ว่าของพี่เต้ก็มีพี่เต้ก็จะมีลบด้วยเซรั่มเหมือนกันค่ะเป็นการดึงสีออกมาเนาะเราก็จะดึงสีบริเวณจุดตรงหัวคิ้วตรงเนี้ยที่มันดูเข้มๆเนี่ยให้สีจางมากๆใช่แล้วตรงด้านหลังเนี่ยเราก็จะเพิ่มเทคนิคที่มีชื่อว่า
อ่า อ่า อ่า
ombre เข้าไป
เราโทนสีล่ะคะพี่เต้โทนสี
โทนสีแน่นอนต้องออกมาเป็นสีน้ำตาล
มันจะน้ำตาลสวยงาม
ถูกต้อง
เรามีเลือกเฉดสีไหมคะ
เลือกถ้าสมมติว่าคนที่ไม่เคยทำมาก่อนเลยแล้วผิวค่อนข้างขาวพี่เต้ก็จะให้เลือกเฉดได้แต่ถ้าเป็นงานแก้บางทีแก้ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ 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 เราก็ต้องเป็นสีแบบตามที่เรามีมา
ใช่ ถูกต้องก็จะเป็นงานแก้
อย่างของไอซ์เนี่ยสีตอนนี้พี่เต้ขอดูนิดนึงนะคะถ้าเราซูมเข้าไปดูจริงๆมันจะเป็นม่วงๆมันเป็นม่วงใต้ผิวคือเบสผิวของไอซ์อะค่ะจะมีความแดงอยู่แล้วนิดนึง
แต่ตอนนี้ไอรู้สึกว่ามันไม่เนียนมันจะเหลือเป็นขีดเนี่ยขีดเนี่ยจะอยู่แต่ว่าตรงเนี้ยหายไป่ไว้แต่ละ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 
ใช่ ใช
นี่เรื่องนี้คนดูไม่เคยเห็นมาก่อนนะ
นะ เรามาโป๊กันเนาะในคลิปนี้
แต่มันก็ตั้งนานแล้วมันก็ต้องแบบ2 ปีได้ๆก็ไม่ได้ว่าสักถาวรตลอดชีวิตนะมันก็ต้องมีการเติมนี่แหละถูกต้อง
<laughs> นะคะ ใช่ใช่ ถูกต้องเนี่ยค่ะเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะมาแก้กัน
อะไรใดๆ โอเค
มันจะออกมาเป็นยังไง
อ่า
อะไรอ่ะ
ก็อยากรู้
คนนี้คืออะไรอ่ะชะโงกชะเง้อชะเงิกชะงัก
มาเช็คคิวว่าแบบว่า โหงวเฮ้งดีหรือเปล่า
มันยังไงมันไงตอนนี้เป็นยังไง
ใช่ตอนนี้ก็แบบคิ้วอยู่เป็นแบบเส้นสวยงามแล้วก็เป็นทรงที่แบบว่าไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
ใช่ไม่เหมือนเดิม
อุ๊ย อุ๊ย อ๋อมันทรงไม่เหมือนเดิมจริงๆด้วย
อ่าทรงไม่เหมือนเดิม
มันตรงแต่โค้ง
แต่ว่าโค้งก็คือไม่ใช่นะแต่ว่าตรงก็คือไม่เชิง
หนูมีคำถามเดียวกับคิ้วทรงนี้คือโหงวเฮ้งดีรับทรัพย์รวยหรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ ถูกต้อง แน่นอนอันดับหนึ่งต้องรวยก่อนเลย
จังหวะเนี้ยมันจะโค้งตรงเนี้ยไม่สำคัญละแต่โหงวเฮ้ง
อ่า อ่า สำคัญมาก
อธิบายให้ฟังเลยในเรื่องของโหงวเฮ้ง ถือว่าสำคัญ
มูเตลูมาหนึ่งมาค่ะเริ่ม
ตรงนี้นะคะบริเวณตรงหัวคิ้วเนี่ยคือช่วงที่เราจะรับเงินรับทองเงินเราจะไหลเข้าตรงนี้ ตรงท้องคิ้วเราเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย
อ๋อ
มันต้องมาเป็นเส้นเดียวกันตรงนี้
อ๋อ
แล้วก็เชิดขึ้นนะคะสันคิ้วด้านบนตรงนี้คือเรื่องของการเงินการงานความรัก หางคิ้วตรงนี้จะต้องอยู่สูงกว่าหัวคิ้วเหมือนกราฟชีวิตที่สูงขึ้น
อ๋อ อ๋อ
หางคิ้วและหางตาตรงนี้คือจุดบริเวณที่รับโชคลาภสิ่งดีๆเข้ามาสองฝั่งด้านบนเป็นเงินทุกอย่างไหลผ่านเข้ามาที่คิ้วไหลผ่านมาที่คิ้ว
ข้างบนก็ดีข้างล่างก็ดีสุขภาพดีชีวิตดีทุกอย่างก็ดีไปหมดถูกไหมคะ
นี่เรามาดูดวงเรามาทำคิ้วเลิศมากเลยอ่ะเลิศ
แล้วอยู่ดีๆก็มูเตลูกันเฉยเลย
รู้สึกเหมือนรวยขึ้นมาแล้วตอนนี้ใจของเราคือรวยขึ้นมาแล้วแต่พี่เต้คะหนูอยากถามหนึ่งว่าเราความสั้นความยาวมันยังไงไหมคะหรือมันก็แล้วแต่หน้าเรานี่คือเป็นความสั้นยาวที่พอประมาณกับหน้าหนูใช่ไหม
จ้ะ ใช้คำว่าแล้วแต่หน้าเราถูกต้องหน้าแต่ละคนความสั้นยาวไม่เหมือนกันนะคะรูปหน้าแต่ละคนเราก็จะออกแบบความยาวความหนาของคิ้วได้ไม่เหมือนกันบางคนมี reference มาให้พี่เต้ว่าเอาคิ้วเหมือนคนนี้คนนี้คนนี้แต่รูปหน้าเราไม่ได้พี่เต้ก็ต้องปรับให้เข้ากับหน้าเราแต่ละคนอย่างของไอซ์เนี่ยค่ะตามทฤษฎีเลยนะปีจมูกหางตาหางคิ้วเนี่ยพอดี
อันเก่าตอนแรกเนี่ยอาจจะสั้นไปนิดนึงพี่เต้เติมหางให้ยาวออกมาหน่อยนึงแล้วสะบัดหางขึ้นนิดนึงน่าจะดูยกขึ้นพอดูยกขึ้นปุ๊บน่าจะดูสดใสขึ้นไอซ์ก็จะดูหน้าเด็กลงทันทีสองคือเรื่องของขนาดคิ้วคิ้วของจริงของไอซ์จะค่อนข้างใหญ่กว่าตอนนี้ที่พี่เต้ทำตอนนี้เนี่ยตอนวาดอาจจะดูใหญ่แล้วก็ดูเข้มนะคะเพราะเต้ใช้ดินสอสีดำวาดเนาะแต่ว่าทำออกมาจริงๆมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะแล้วมันจะดูละมุนไปเลยกับคิ้ว
อ๋อ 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 อ๋อ
เนาะ
เราเรียกคิ้วทรงนี้ว่าทรงอะไรคะ
ทรงไอ พาดี้
ทรงรับทรัพย์
ทรง
ใครจะแบบอย่างเนี้ยทรงไอซ์พาดี
ก็คือหมายถึงบอกพี่เต้ว่าเอาทรงไอซพาดี้รวยรับทรัพย์บอกไม่ถูกจะตรงจะโค้งไม่รู้แต่ว่าเป็นทรงไอซ์พาดี้รวยรับทรัพย์
ไอซ์พาดี้รวยรับทรัพย์
เอาตรงๆนะคะรีวิวแบบสัตว์จริงเลยมันไม่เจ็บเลยแต่มันได้ยินเสียง
อืม
มันได้ยินเสียงแบบ
มันทำให้รู้สึกแบบนี่ต้องเจ็บหรือเปล่าวะแต่มันไม่เจ็บแต่มันได้ยินเสียงแบบเนี่ยไอ้คนเดียวใช่ไหมอะ
ได้ยินอยู่คนเดียวพี่เต้ก็ไม่ได้ยินนะตอนทำ
พี่เต้ไม่ได้ยินหรอ
ไม่ได้
มันเป็นเสียงของแบบมีอะไรสักอย่างที่แบบ ที่อะไรเนี่ย
A few moments later.
ค่ะทดาเสร็จแล้วรอบที่หนึ่งนะคะก็อย่างที่บอกไปเลยว่ามันไม่เจ็บแต่มันแบบ มันได้ยินเสียงซึ่งเอาหูฟังมาหรือไม่ก็ชวนคนแถวเนี้ยคุยพี่หมุ่งพี่ใหม่อะไรเนี้ย <laughs> ว่าชวนคุยไป และนี่คือเสร็จรอบแรกนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวลงสีอีกหนึ่งครั้งก็สวยเลยนะฟุ้งเลยเดี๋ยวรอลงสีอีกหนึ่งครั้งค่ะ รีวิวด้วยความสัตย์จริงอีกหนึ่งรอบค่ะจังหวะนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนของการทำอะไรนะคะพี่เต้
ในการเช็ดทำความสะอาดผิวค่ะ
มีความรู้สึกซาบซ่าเกิดขึ้นนะคะ
ซาบซ่า
ซาบซ่าแปลว่าแสบเล็กน้อยแหละเราก็ทำมหกรรมใหญ่อะเนาะคือจะบอกว่าไม่เจ็บเลยก็คือแบบพอแหละ
อ่า
แต่ณจุดนี้เพื่อรับทรัพย์ก็คือแสบเล็กน้อยคือทนได้แสบประมาณเหมือนเอาแบบเอาโซดาสิงมา ที่คิ้วอะ
ต้องโซดาสิงด้วย
โซดาสิงก็ทุยหยดซ่าโซดาสิงไง
อ่า
โซดาสิงเขายืนหนึ่งเรื่องความซาบซ่าอะไรแบบเนี้ยเหมือนเอาโซดาสิงมาแบบที่แต่ตอนนี้หายแล้วนะแปลว่าน้ำยาเมื่อกี้คือ
นี่ ใช่
นี่คือเสร็จสดใหม่นะอันนี้คือยังไม่ใช่เรื่องจริงแล้วนะเรื่องจริงคือจะต้องสวยกว่านี้นี่คือเข้มที่สุดเท่าที่จะเข้มได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หลังจากนี้ก็คือจะแบบธรรมะขึ้นเรื่อย
เป็น อธิบายเรื่องของการติดของสีก่อนการติดของสีเนี่ยโดยปกติหลังจากทำเสร็จมันจะดูแบบว่ามีความธรรมชาติประมาณนึงแต่ว่ามันก็จะมีความเข้มขึ้นจากคิ้วเดิมที่ลูกค้าเคยมีลูกค้าก็จะรู้สึกว่าคิ้วมันเข้มแต่เวลาจริงๆหลังจากที่มันลอกแล้วฮะสีมันจะ
ๆค่ะ
drop ลงอีก 20-30% ขนาดของคิ้วทั้งหมดก็จะคิ้วมันจะรัดตัวลงแล้วก็จะลดลงอีกประมาณ 20-30% เหมือนกัน
เหมือนจมูกรัดแกนอย่างเงี้ยหรออันนี้เป็นคิ้วรัดตัวลงเงี้ยหรอ
อะไรอย่างงานถูกต้องถูกต้องเลยอันนี้ก็ทรงอย่างที่เราบอกไปเนาะว่าเป็นทรงตรงแต่ไม่ตรง
ทรงไอซ์พาดี้รับทรัพย์ไงคะเราตั้งชื่อทรงกันไปเรียบร้อยแล้ว
อ่า เรียบร้อยปิ้งปอง
และนี่ค่ะคือโฉมหน้าของพี่เต้นะคะที่รังสรรค์คิวไอให้สวยถูกใจมากเลย
เฮ้
คือเอาตรงๆนะไอไม่คิดว่าเสร็จทันทีแล้วมันจะถูกใจขนาดเนี้ยเพราะว่า
จริงเหรอดีใจ
มันต้องดีขึ้นกว่านี้อีกใช่ไหมแต่วันนี้คือเสร็จทันทีแล้วมันแบบสวยมากเลย
เดี๋ยวพอลอกแล้วมันก็จะแบบกริบกว่านี้อีก
โอเคแล้วเดี๋ยวไอซ์จะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะว่าหลังจากเสร็จแล้วแบบเป็นยังไงก็ทรงนี้เราตั้งชื่อกันไว้แล้วว่าไอซ์พาดี้รับทรัพย์ <laughs> นี่นะคะตรงแต่โค้งแต่ตรงแต่โค้งโดยพี่เต้ค่ะเย้
นี่ขอบคุณคร
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ับขอบคุณครับ
ฉันไอซ์พาดี้รับทรัพย์ อัปเดตความคืบหน้าของคิ้ววันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นหน้าสดไม่ได้แต่งหน้านะคะ คิ้วก็จะมีความเข้มขึ้นหน่อย ทรงก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือเข้มแหละ แต่ว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพอลอกเสร็จแล้วจะสวยเช่งหรือเปล่า อัปเดตคิ้ววันที่ 4 ค่ะ นี่ก็คือยังมีความเข้มอยู่มากนะคะ แล้วก็ลอกน้อยมากเลยค่ะ คิ้วไอเนี่ยแทบจะไม่ลอกเลยก็คือมีความเข้มมาก มีลอกแบบแหว่งๆจุ๊บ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 นิดหน่อยนะคะ แต่ว่ายังเข้มอยู่เลยค่ะ ทาดาและนี่ก็คือคิ้วสดของไอซ์ไม่ได้เขียนอะไรเลย แต่งหน้าเสร็จทางหน้าก็มีคิ้วแบบนี้เลยค่ะ ก็คือในวันที่เราหน้าสดตื่นเช้ามาเนี่ยหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ และในวันที่เราแต่งหน้าก็พูดเลยค่ะว่าการเขียนคิ้วอะง่ายขึ้นมาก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 คือไอซ์อะไม่ต้องคิดอะไรมากเลยแค่แบบเอาสีอะมาถมถมถมตามรอยนี้ไป หรือบางวันน่ะก็แค่ปัดมาสคาร่าคิ้วอย่างเดียวก็พอเลย ก็คือรู้สึกว่าคิ้วอะดูมีความเป็นธรรมชาติมาก คือถ้าไม่บอกอะก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยแกสักคิ้วมาอะไรอย่างเงี้ย
คือดูไม่ออก รู้สึกว่าออกไม่ออก รู้สึกว่าแบบดูไม่ออก มันค่อนข้างที่จะแบบว่าเนียนแล้วก็แบบเป็นธรรมชาติมากๆ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเนี่ยไม่ใช่ทรงคิ้วปกติของไอซ์คือถ้าเกิดทรงคิ้วปกติของไอซ์สมัยก่อนอะมันจะมีความแบบโค้ง แต่อันเนี้ยพูดเลยว่าน้องเขาอะมีความตรง เรียกได้ว่าเป็นคนคิ้วตรงซะมากกว่าคิ้วโค้ง ซึ่งบอกเลยว่ามันแบบ
เป็นโค้งที่กำลังพอดี ตรงที่กำลังเหมาะสมแบบไม่ได้ตรงดิกจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้โค้งจนหน้าแบบโค้งอะค่ะทุกคน
พูดถึงทรงก็คือ happy มาก ความธรรมชาติก็คือ happy มาก สิ่งที่คิดว่าสามารถไปปรับได้อีกนิดนึงตอนการเติมสีรอบ2ก็คือไอคิดว่าหัวคิ้วอะไออยากให้มันแบบดุ้งขึ้นมากว่านี้นิดนึงอะอธิบายไม่ถูก รู้สึกว่าตอนนี้หัวคิ้วอะมันจะแบบว่าเล็กๆอะรู้สึกว่าอยากให้มันแบบฟึบฟึบฟึบขึ้นมาอีกนิดนึง ไม่รู้ต้องลองไปปรึกษาอาจารย์ว่าแบบ
อาจารย์คะถ้าแบบว่าเส้นหัวคิ้วของไอมันแบบยาวขึ้นมาอีกนิดนึงอะอาจารย์คิดว่ายังไงคะ
แต่ส่วนตัวไอที่ใช้ชีวิตกับคิ้วนี้มาก็รู้สึกว่าแบบ รับทรัพย์อยู่ได้อยู่ แต่รู้สึกว่ามั่นใจรู้สึกว่าใช้ชีวิตง่ายขึ้นมาก ทีนี้จะมาจำลองวิธีการเขียนคิ้วหลังจากสักคิ้วมาให้ดูนะคะ พูดเลยว่ามันง่ายมาก คือไม่ต้องทำอะไรเลย คืออันนี้ก็คือใช้เป็นสีฝุ่นนะคะ สีโบลาโบลาหรือสีอะไรก็ได้ที่เป็นสีน้ำตาล ไอก็แค่จะเอามันมาถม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 ทับไปตรงสีที่มันเป็นสีเทาๆเนี่ยค่ะทึบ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 ตามทรงที่มาเลย คือไอคิดว่าไอแทบจะไม่ได้ต้องเขียนคิ้วเป็นทรงใหม่เลยอะแต่ว่าไอแค่ปรับสีคิ้วให้มันสม่ำเสมอ เพราะตรงเนี้ยไอไม่ค่อยมีขน แต่ข้างหน้าไอมีขน ไอก็เลยต้องมาทำให้ข้างหน้ากับข้างหลังอะมันดูเป็นสีเดียวกัน ดูมีความแบบว่ากลมกลืนเท่าเทียมกัน ก็เลยยังต้องมีการเขียนคิ้วอยู่
ไม่ใช่ว่าสักคิ้วมาปุ๊บแล้วคือแบบไม่ต้องเขียนเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ใช่นะคะสำหรับไอซ์คือแบบ
อาจจะไม่เขียนก็ได้แล้วแต่คนแต่สำหรับไออะต้องแบบนิดนึงต้องนิดนึงง่ายๆแค่นี้เลย แล้วก็จะปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะ ไอชอบใช้เป็นของ Can Make สีมันจะอ่อนๆหน่อย จบเสร็จรู้เรื่องก็จะเป็นคิ้วประมาณนี้ที่ไอใช้ในทุกๆวันนะคะ เข้าสู่ part Q&A ที่ไอคิดขึ้นมาเองว่าน่าจะมีคนถาม
พี่ไอคะใช้เวลานานไหมคะกว่าคิ้วจะลอก
ถ้าเป็นคำถามนี้พูดเลยค่ะว่าไม่นานแต่มันจะเหมือนโคตรนาน
คือจริงๆแล้วว่ามันใช้เวลาประมาณ 5 วันถ้วนในการกว่าจะลอก แต่ไอ้5วันนั้นน่ะมันยากมากสำหรับไอผู้ที่ใช้ชีวิตทุกวันนะนึกออกปะคะคือแบบ
5 วันที่อยู่เฉยๆไม่เจอใครเนี่ยหูเป็นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นไอ้5วันเนี่ยไอก็คือมีคิ้วที่เข้มแล้วก็ไปทำโน่นทำนี่ตลอดเวลา ซึ่งขอบอกเลยว่ามันจะเป็น 5 วันแห่งความคิ้วอภิมหาเข้มแบบมากๆ แบบชินจังแบบไปไหนใครก็รู้ไปไหนใครก็ทักก็ขอรีวิวไว้ตรงนี้เลยว่าทุกคนต้องแข็งใจต้องกั้นใจแล้วก็ฮึดอีกหนึ่งที เพราะของไออะพอเข้าวันที่ 5 ปุ๊บเหมือนตั้งเวลาไว้อะ1 2 3ฟรึบทุกอันมันลอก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 ออกหมดเลย ส่วนตัวก็ขอรีวิวเลยว่ามีการสะกิดออกบ้างในวันที่มันดูแห้งแล้วอะแบบเนี้ย อะไรอย่างงี้ให้มันแบบพอไปวัดไปวาได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พูดเลยว่าวันที่ 5 คือค่อยๆลอกวันที่ 6 คือแบบ เชงกระเดะเลย
แล้วก่อนที่มันจะลอกห้ามโดนน้ำไม่หรอคะพี่ไอทำยังไงอะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคือก่อนที่จะลอกเนี่ยห้ามโดนน้ำเลย ซึ่งไอซ์ก็พูดเลยว่าไอซ์เนี่ยทำตามนั้นแบบ 100% ไอซ์ไม่ล้างหน้าเลย
แล้วพี่แต่งหน้าปะคะ
ก็คือไอซ์อะยังแต่งหน้านะคะทุกคนแต่ว่าแต่งตั้งแต่โซนเนี้ยลู่ลงมา แล้วเวลาล้างหน้าก็ล้างตั้งแต่ช่วงล่างแบบไม่ให้มันไปโดนคิ้วอะตรงคิ้วคือไอไม่ทำอะไรเลยไอใช้เป็นทิชชู่เปียกที่จะเช็ดแบบฟึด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 แบบระมัดระวังแต่คือตรงหน้าผากอะไม่ล้างน้ำเลยไม่โดนน้ำเลยสระผมคือแบบระวังมากเวอร์แบบอย่างเงี้ยมีการเกร็งคอเล็กน้อยตลอดเวลาเพราะว่าห้ามคิ้วโดนน้ำเลย ซึ่งในที่นี้เนี่ยคือเป็นการป้องกันการติดเชื้อนะคะ เป็นการกันไว้ดีกว่าแก้ แล้วก็ทายาเป็น ointment ที่อาจารย์เต้ให้มาทุกวันตามที่เขาบอกผลก็ที่บอกค่ะ 5 วันลอกรู้เรื่องทุกอย่างมาสวยเชงกระเดะเวอร์
แล้วตกลงแล้วมันเจ็บไหมคะ
จำได้ว่าน่าจะตอบไปแล้วตอนนั้นว่ามันไม่ได้เจ็บแบบเจ็บเหมือนมีคนมาแบบว่าเอามีดมาบาดเราหรือรู้สึกว่าแบบนี่คือความเจ็บไม่รู้สึกเจ็บเลย แต่มันเป็นความรู้สึกแบบรู้สึกอะนึกออกปะมันรู้สึกแบบว่ามีมีดมาฟึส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 ที่ผิวอะแต่ไม่ได้เจ็บแต่มันได้ยินเสียงอะ คือมันเป็นความรู้สึกที่รู้สึกแต่ไม่ได้เจ็บต้องลองไปทำเองแต่ไม่เจ็บ
แล้วคิ้วนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหนคะ ต้องไปทำเติมเมื่อไหร่ต้องอยู่ได้นานแค่ไหนหรอ
ก็สำหรับคิวนี้ไม่ได้อยู่กับไอซ์ไปตลอดชีวิตนะคะ ก็คือจะต้องมีการล้มหายตายจากไปบ้าง แต่ตามหลักการแล้วว่ามันไม่ควรจะเขียว มันไม่ควรจะม่วง มันไม่ควรจะเป็นสีอะไรที่ไม่ควรจะเป็น มันก็จะแบบค่อยๆมาเลือนมาลางจางหายกันไป โดยที่ไอซ์ก็สามารถไปเติมได้ ซึ่งมันต้องไปเติมความถี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยไอซ์อะก็ยังไม่แน่ใจ แต่ไอซ์คิดว่าก็จนกว่าเราจะรู้สึกว่ามันหมดไปแล้วอะบางคนอาจจะแบบครึ่งปี1ปี2ปี3ปี4ปี5ปีไอรู้สึกว่าเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกเราเลยเพราะว่า
ไอก็รู้สึกว่าถ้าเกิดมันจางไปแต่มันยังเห็นอยู่ก็ไม่ต้องเติมก็ได้แต่ก็รู้สึกแบบว่ามันหมดแล้วมันแบบไม่เหลือแล้วซึ่งคิ้วอะไรเงี้ยก็อาจจะไปเติมซึ่งไอคิดว่าแต่ละคนน่ะน่าจะไม่เหมือนกัน
คิ้วน่าจะลอกเร็วไม่เท่ากันการใช้ชีวิตการทำความสะอาดเนี่ยน่าจะไม่เหมือนกันแต่ confirm มั่นใจว่าไม่ได้มีอยู่ตลอดไปในชีวิต
ซึ่งส่วนตัวก็ไม่ได้อยากให้มันมีอยู่ตลอดไปในชีวิตเพราะว่าอยากจะแบบเปลี่ยนทรงบ้างแก้ไขบ้างอะไรแบบนี้ค่ะแล้วคนที่เคยสักคิ้วมาแล้วสามารถไปทำอีกได้ไหมคะ
อันนี้ก็คิดว่าต้องไปปรึกษาอาจารย์เต้ <laughs> ไอเองก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าทำได้ไม่ได้หรือว่า criteria ในการวัดมันคือยังไงแต่สำหรับไออย่างเงี้ยไอซ์เคยสักคิ้วมาแล้วก็เป็นอีกทรงหนึ่งแต่อันเนี้ยก็มาสักใหม่ก็เป็นอีกทรงหนึ่งถามว่าทำได้ไหมไอซ์ทำได้ไงก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าทุกคนเคยสักคิ้วมาอยู่แล้วแล้วอยากมาทำอย่างเงี้ยก็คือมันได้จริงๆมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของเราเลยที่ว่าเราจะสักที่ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าทำได้แต่ถ้าเกิดจะแบบเปลี่ยนทรงมากๆหรือว่าจะลบของเก่าออกแล้วค่อยเติมของใหม่ไปอะไรเงี้ยก็การลบอาจจะต้องแบบคลินิกหรือเปล่าหรือไงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจต้องไปปรึกษาอาจารย์เต้เอานะคะประมาณนี้คิดว่าตอบคำถามค่อนข้างที่จะครอบคลุมแล้วแต่ถ้าเกิดว่าใครยังอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอีกอะก็คอมเมนต์ถามเข้ามากันได้ที่ด้านล่างนะคะเดี๋ยวจะเข้ามาตอบทุกคำถามเลยเพราะว่ารู้สึกแบบภูมิใจกับคิ้วใหม่พาดี้รับทรัพย์มากๆเพราะว่าแบบอยากให้ทุกคนไปทำอยากให้ทุกคนไปทำเพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องการเขียนคิ้วอะไปทำ
ทำอ่ะมันเป็นการลงทุนหนึ่งครั้งเสียตังค์เยอะจริงแต่มันแบบสบายยาวๆถ้าเราอยากมีคิ้วอะเนาะ
แต่ไอคิดว่าต้องเลือกที่ดีๆต้องเลือกที่ที่เรามั่นใจต้องเลือกที่ที่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเราต้องเลือกที่ที่น่าเชื่อถือเลยซึ่งอันเนี้ยไอก็พูดเลยว่าอาจารย์เต้ Tae Tae Makeup ที่ไปทำมาเนี่ยรู้สึกว่าแบบให้ผลงานเป็นข้อพิสูจน์ก็คือคิ้วอะละมุนละม่อมมากวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย